รถ Mazda ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเป็น Mazda รุ่นไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่เลย Mazda 2 คันนี้เลยครับ Mazda 2 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบนะครับ 105 แรงม้า 250 แรงบิด รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มีออปชันฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าดูตัวนี้ เส้น Signature Wing ก็ตามแบบฉบับของรถยนต์ Mazda อยู่แล้วนะครับ แต่เส้นตัว Signature นี่จะเป็นสีดำนะครับดำเงา แล้วก็ กระจังหน้าจะเป็นแบบ sport design นะครับ เป็นรังผึ้งสีดำ piano black แล้วก็ตัวนี้แถบสีแดงนี่จะเป็นบอกสัญลักษณ์รุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็น XDL คือรุ่นท็อปสุดนะครับ มีรุ่นเดียวเท่านั้นสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้นี้จะเป็นแบบ 3 มิติมาพร้อมกับตัวเรดาร์พร้อมระบบ Smart Brake Support คือระบบช่วยในเรื่องความปลอดภัยเตือนและช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ตรงเส้น Signature นะครับจะมีตัดเส้นโครเมียมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์ LED เปิดปิดเองอัตโนมัติ และปรับสูงต่ำเองอัตโนมัติให้ด้วย นะฮะ มาชมตัวด้านข้างนะครับล้อรุ่นนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วเป็นแบบ two-tone นะครับ ตัวนี้ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับให้รับกับตัวรถ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้ให้แล้วนะครับ ด้านบนหลังคาตัวนี้นะครับจะติดในส่วนของตัวสติกเกอร์ Kevlar นะครับทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตดุดันเข้ากับกระจังหน้าและกระจกมองข้างสีดำและมีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถมาให้แล้วนะครับรุ่นนี้จะมีในส่วนของตัวเตือนจุดอับสายตาในขณะเป็นเลนเตือนจุดอับสายตาในขณะถอยหลังให้ด้วย มือเปิดจะเป็นแบบ Smart Keyless Entry นะครับมาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะฮะ ครับมาชมด้านหลังนะครับรุ่นนี้เป็น 4 ประตูนะครับ4ประตูจะได้ในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วยแล้วก็รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดนะครับท่อจะเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นปลายท่อแบบโครเมียมให้แล้วและด้านหลังตัวนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น Skyactiv D ก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะครับในส่วนของถ้าเป็นรุ่นเบนซินจะไม่มีตัว D ตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วมาชมด้านในนะครับห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับรุ่นนี้ มี ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากนะครับรุ่นนี้และเบาะหลังเรายังสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยนะครับถ้าเราจะใช้งานเราดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปพับเบาะด้านใน นะครับ รุ่นนี้สามารถพับได้ทั้ง2ด้านนะครับ เดี๋ยวไปชม ภายในกันดีกว่าไปครับเข้ามาภายในนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับส่วนพื้นผิวสัมผัสตรงกลางตัวนี้จะเป็นผ้า Luxuate นะครับคล้ายๆ Alcantara นะครับแล้วก็มี แถบสปอร์ตคาดตรงนี้ให้ด้วยนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีแถบด้านข้างตรงนี้เป็นสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวเบาะเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับที่ได้เบาะแบบนี้นะครับมาดูจากด้านบนนะครับในส่วนของด้านบนนะครับไฟในห้องโดยสารนะครับจะเปิดแยกอิสระซ้ายขวาให้เป็นแสงไฟแบบสีส้มนะครับแล้วก็กระจกมองหลังจะมีตัวตัดแสงให้แต่ยังไม่ใช่ออโต้นะครับรุ่นนี้นะฮะแล้วตรงจอกลางนี้ครับจอ Center Display นะครับเป็นจอ Touch Screen ขนาด 7 นิ้ว รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้แล้วก็ Bluetooth ได้ถึง 5 เครื่อง นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะแต่ถ้าเราขับรถไปแล้วหน้าจอตัวนี้จะถูกล็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับคุณลูกค้าไม่สามารถไปสัมผัสได้เราจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าปุ่ม Center Commander ใช้ในการควบคุมจอ Center Display นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานและก็ความปลอดภัยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเอื้อมสัมผัสจอเวลาที่เราขับนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลรุ่นนี้ก็จะเป็นผ้า Luxuate เหมือนกันเหมือนตัว Alcantara นะครับพร้อมเดินด้ายจริงนะครับสีแดงตัวนี้แล้วก็ตรงช่องแอร์ก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น มีแถบสีแดงให้ด้วยนะฮะ แอร์เราให้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับสามารถปรับอุณหภูมิ ลมเย็นลมร้อนได้นะครับเผื่อหน้านี้เป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับเป็นลมอุ่นๆครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะครับช่องด้านบนสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบการ์ด Navigator ให้แล้วก็ช่องแบบ Audio ให้และช่องชาร์จแบตแบบที่จุดบุหรี่ก็มีให้มาครบนะครับในส่วนของตัวเกียร์ตัวนี้ Skyactiv Drive นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับสามารถใช้ในส่วนของหมวดเกียร์ ออโต้ได้นะครับแล้วก็ตัว manual ได้สามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะที่เราขับนะครับตอนนี้ก็เพิ่มความสนุกในการขับขี่ให้ด้วยรุ่นนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับจะไม่เหมือนเบนซินก็แตกต่างกันตรงนี้ปกติถ้าเป็นเครื่องเบนซินนะครับก็จะมีในส่วนของโหมดสปอร์ตมาให้แต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลจะไม่มีแล้วเพราะว่าคันนี้จะขับสนุกอยู่แล้วนะครับพุ่งอยู่แล้วนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เราจะได้ในส่วนของจอ Active Driving Display นะครับตัวนี้เป็นข้อมูลแสดงการขับขี่ในส่วนของ My Digital พวก Cruise Control หรือระบบความปลอดภัยต่างๆก็เราสามารถมองผ่านกระจกตัวนี้ได้เลยเวลาที่เราขับนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะครับเวลาที่เราดับเครื่องหน้าจอตัวนี้ก็จะถูกพับลงมานะฮะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของดิจิตอลนะครับส่วนรอบจะเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็ตัวด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับมีปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็นหุ้มหนังให้แล้ว เรียบร้อยตัวนี้ งานเดินได้อะไรก็ เนี้ยบเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของ Mazda นะครับ รุ่นนี้สามารถ ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ สูงต่ำ ดึงเข้าดึงออกได้ตัวนี้ครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเพราะสรีระแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ด้านหลังก็จะมี Paddle Shift ระบบควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยให้แล้วนะครับ ด้านซ้ายก็ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ให้นะครับ ด้านขวาจะเป็น Cruise Control แบบแปรผันตามรถคันหน้าให้นะครับ สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระดับนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะฮะ MAZDA2 ดีเซลของเรานะครับจะมีให้เลือก 2 ทรงนะครับ ก็คือทรง 4 ประตูซีดานแบบคันนี้นะครับ แล้วก็ทรง 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 749,000 นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถที่มีความประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณลูกค้านะครับ ประหยัดน้ำมัน 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว แถมยังขับสนุกด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักหาพี่หน่องได้เลย หรือโทรมาหาพี่หน่องได้ที่เบอร์ 0864459865 อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาด้าให้มาหาหน่อง
อกหักให้เดินเข้าป่าจะซื้อมาได้ให้มาหาหน่องถูกใจก็ต้องรีบจอง
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากทดลองให้นัดหมายจะเฟซมาจะโทรมา